เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้าสู่ อี พี สุดท้ายของเกม Earn to Die แล้ว ซึ่งก็บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมขับรถฝ่าฝูงซอมบี้ที่มันที่สุดในชีวิตของผมเลย เพราะว่ามันสามารถอัปเกรดอาวุธรถอัปเกรดอัพเจ็ตกูพูดอะไรของกูวะเนี่ยนั่นแหละ ซึ่งเป้าหมายของผมนั้นคือการตามหาผู้รอดชีวิต และตอนนี้ผมขับรถมาได้ถึง เก้าสิบ วัน เพื่อไปตามจุดมุ่งหมายที่คิดว่าน่าจะมีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่ที่นั่น เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย
เอาล่ะเพราะฉะนั้นถึงเวลารถต่อไปแล้วนะครับวันที่เก้าสิบเอ็ดเราจะเล่นรถคันนี้โอ้โหรถสิบล้อล้านห้านะฮะโอเคซื้อเลยแล้วกันตุ้มนี่โอ้โหกูจนเลยฮะอัปเกรดทีดึงน้ำมันโอ้โหครั้งหนึ่งห้าหมื่นเลยเหรอไงวะเนี่ยโอ้โหปืนล้านสองบ้าไปแล้วอ่ะตอนนี้ผมซื้อได้แค่เครื่องยนต์นะฮะ อ่ะท่านผู้ชมอันดับแรกนะครับผมจะลองขับดูก่อนนะครับดูซิไอ้รถสิบล้อนี่มันชนแหลกเหมือนกันว่านะครับแต่มันเป็นแบบว่าเวอร์ชั่นรถโรงเรียนอัปเกรดอ่ะเออมันใหญ่ก็จริงแต่อันนี้ก็คือมันไม่มีคำว่าพ่วงนะฮะมันเป็นรถสิบล้อเฉยๆเลยที่สามารถพุ่งด้วยความแรงม้าสูงโอ้โห มึงพุ่งโคตรแรงเลยดิชนชนชนแหลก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 นี่แต่ประเด็นก็คือตอนนี้นะครับผมจะไม่ได้อัพรถเกรดรถอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยจะนี่ชนไอ้อ้วนซอมบี้อ้วนได้ด้วยเออแต่ผมคิดว่ามันจะต้องอัปเกรดอยู่ดีว่ะไม่ว่ายังไงก็ช่างนะฮะน่าจะยังไม่ผ่านนี่ท่านผู้ชมเอาละไปแล้วเจ็บปั๊บปั๊บโอ้โหยังไม่ถึงจุดที่เคยถึงไว้เลยว่ะเออฮะได้เท่านี้เอง มาเอาละไม่ไหวแล้วเว้ยกูเก็บตังค์มาสองล้านโคตรนานเลยดิซื้อเลยความเร็วนะครับอันดับสูงสุด นี่ท่านผู้ชมมันต้องเจอความเร็วผมนะครับซอมบี้ยังตามกูไม่ทันน่ะนี่นี่คือความเร็วที่เฮ้อไม่มีซอมบี้ตัวไหนที่จะสามารถหยุดผมทันได้วู้ฮู้ ไอ้ซอมบี้อ้วนมึงอยู่ไหนวะกูจะชนมึงดูดินะครับชนแม่งไส้แตกไปเลยนะครับนะตามดิโอ้โหโอ้ยนะครับซอมบี้อ้วนร้องนะฮะเออเออเป็นไงล่ะนี่นี่เร็วจัดเร็วจัดโอ้โหเร็วแรงทะลุนรกอันนี้คือยังไม่ได้ใช้ booster อะไรเลยนะเนี่ยโอ้โหเร็วมากคุณเคยเห็นสิบล้อโอ้โห รถกูพลิกคว่ำเลยเว้ยเฮ้ยท่านผู้ชมกูพลิกเลยรถพลิกเลยอ่ะ โอ้ไปแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ผมกำลังจะผ่านแล้วอีกไม่ช้าเร็วเข้าน้ำมันอย่าเพิ่งหมดนะเว้ยรีบไป เร็วเข้ามันมีแต่ซอมบี้ตัวใหญ่อะโอ้โหคอยขวางทางนะครับจบเลยเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาซื้อเนตัสดูดิดูซิจะเป็นยังไงวะ เนตัสสองอันนะครับเทอร์โบคู่ข่าวดีปูนปูนปูนว้าว what the fuck ช่วยกูด้วย กูคุมตัวเองไม่อยู่ เอาล่ะท่านผู้ชมมาข่าวดีนะครับนะมึงจะเกาะกูไม่ได้อีกตลอดไปเพราะกูซื้อนี่แล้วเว้ยนี่ Heavy Armor นี่มันคือนวัตกรรมสุดเจ๋งโอ้โห มึงเจอกูตัดไส้แตกแน่ไอ้พวกนี้ไปปูนดิตัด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 ให้หมดเลย เลื่อยเลื่อยเลื่อยให้หมด โอ้โหแม่งช่วยได้เยอะเลยนะครับไอ้เลื่อยเนี่ยมันเลื่อยจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยเลื่อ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 ยโอ้โห double kill นะครับนะเออเลื่อยหัวซอมบี้หมดเลยดิเลื่อยเลื่อยเลื่อยโอ้โหพวกเราสมองสมองอะไรล่ะไอ้อ้วนนี่ครับนะไอ้ซอมบี้อ้วนเออจะเสร็จชั้นนี่เข้าไปปรับเลื่อยเลื่อยโอ้โหโคตรเดือดเลื่อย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 นี่ขนาดยังไม่ได้ใช้ boost เลยนะเนี่ยจะผ่านแล้วนะเนี่ยขนาดยังไม่ได้ใช้ boost เลยไปเรื่อยต่อไปเลื่อยเลื่อยเอาละพลัง boost พุ่งไปซอมบี้มันก่อกูไอ้พวกสัมภเวสีนะฮะนี่ผ่าไปนี่ฮึบนี่แน่นี่แน่เออผ่าไปผ่าไปผ่าไปผ่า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  เอาล่ะต่อมาถึงเวลาเจ้าปืนของผมแล้วนี่ดูซิว่านายจะแน่สักแค่ไหนเจ้าปืนมาดูกันนะครับนะปืนของผมมีสิบเก้านัดนะครับเพิ่มขึ้นมาอุ้ยยิงทีซอมบี้ปิว <laughs> ปิวไปโคตรไกลเลยเออมึงมาดินี่ยิงเข้าไปโอ้โหเสียงปืนนะครับปัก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 เดี๋ยวลองดูดิยิงไอ้ซอมบี้อ้วนมันจะปิวไหมวะนะฮะนี่ไปเข้าไปบ้าบอมากนะครับนะเออเออขึ้นไปนี่นี่พาไปให้หมด ซอมบี้อ้วนมาดิโอ้โอ้ตัวตายแล้วนะฮะอ่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับอยู่ดีผมแม่งก็ผ่านเข้ามาได้แล้วนะครับนะมาถึงด่านไว ไวปาร์คนะฮะและปรากฏว่าผมยังใช้รถคันเดิมอยู่เลยนะครับนะในวันที่หนึ่งร้อยหกเอาละไปต่อตู้มโอ้โหตะกี้เหมือนกูยิงซอมบี้ไอ้อ้วนนะ แม่งปิวไปไหนวะนะครับนี่เป็นด่านสุดท้ายหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะแต่ที่รู้ก็คือตอนนี้คือกูพุ่งไปแบบโอ้โหอย่างกับซูเปอร์แมนอ่ะโอเคผมจบที่ครึ่งทางนะครับนะโอ้โหตาเดียวได้ถึงล้านห้าเลยเว้ยเฮ้ย อ่ะเอาละท่านผู้ชมคราวนี้นะครับต้องเปิดเพลงเร้าใจก่อนนะครับนะเนื่องจากตอนนี้ผมอัพทุกอย่างเต็มแล้วของรถสิบล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อที่เป็นล้อหนามเลื่อยที่เป็นอาวุธด้านหน้า เทอร์โบคู่สองอันปืนใหญ่ด้านบนนะฮะ เอาละมาดูนะครับนะว่าผมจะโหดขนาดไหนมาดูกันโอ้โหโอ้โหยิงทีนะครับผีซอมบี้อ้วนนะครับแม่งปิวเลยนี่เป็นไงเราตายเออผมจะผ่านด่านนี้ด้วยตัวผมเองโอ้โหไปแล้วเว้ยเออคุณเคยเห็นรถบินได้เปล่าผมบอกเลยรถคันนี้แม่งบินได้จริงนะฮะนะดูดูนี่ดูนี่เดี๋ยวกูจะพาแม่งบินให้ดู <laughs> ถ้าคุณกดพุ่นไอโพถ้าคุณกดพุ่งเทอร์โบนะครับนะผมบอกเลยคุณบินได้จริงๆนะครับนะไอ้รถสิบล้อนี่ดูดิดูดิแม่งบินชัดๆเลยเนี่ยเนี่ยคุณเคยเห็นรถบินได้ไหมเออผมบอกเลยว่าแม่งโคตรเดือดนะครับรถคันนี้ รถบินได้เว้ยอยากเห็นคนไทยบินได้กูเองนะครับไอ้คอยจำชื่อกูไว้กูเป็นคนไทยคนแรกที่บินได้เว้ย อ่ะเอาละท่านผู้ชมมันถึงเวลาแล้วแหละนะครับนะที่ตอนนี้ผมจะอัปเกรดแล้วครับนะโอ้โหผมเล่นเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันแล้วนะฮะนี่เอาละวันที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจะเป็นวันที่ฉันซื้อรถที่แพงที่สุดที่ไม่มีอะไรมาแทนเกมนี้ได้นะครับนั่นก็คือรถแปดล้านตุ้มนะครับเป็นรถทหารรถพ่วงทหารนะฮะโอ้ดูดิดูอาวุธดิเจ็ตแบบบ้าคลั่งปืนยิงเอเรียนบ้าวะน่ะนะครับแล้วก็โอ้โหหนามมหาปรายบ้าบอจริงๆ เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะทำให้พวกมันรู้เองว่าฉันเป็นใครนี่โอ้โหมาแล้วเว้ยนะครับโหนี่คือรถมหาปลัยของฉัน <laughs> ชนแหลกนะครับนะนี่ชนชนชนโอ้โหอันนี้คือมึงไม่ต้องมีใบเลื่อยเลยนะครับนะคันนี้เออแล้วมันยืดหยุ่นด้วยล้อมันใหญ่นะครับนี่ชนไป รถมาแล้วรถรับส่งจ้าใครอยากส่งพัสดุบอกมาเลยพวกซอมบี้โง่ วู้ฮู้ ไอ้พวกซอมบี้บอกแหมสมองสมองติดรถไปด้วยครับสมองสมองสมองโอ้โหดูมันติดล้อรถผมนะคะเออไอ้พวกนี้มันโรคจิตอ่ะแล้วไหนดูซิไปได้ไกลกว่าเดิมไหมอ่ะจึ๊บจึ๊บไปแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะผ่านแล้วเฮ้ยแม่งเอ้ยได้เท่านี้เองปะโถอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างโอ้โหรู้สึกทุกอย่างแม่งแพงไปหมดเป็นล้านเลยอ่ะทุกอย่างเป็นล้านหมดเลยอ่ะอ่ะกูซื้อหนามไม่ได้อีก เออหนามต้องซื้อเวลแรกอีก อ่ะท่านผู้ชมต่อมานะครับนะตอนนี้ผมก็อัพล้อแล้วนะครับเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับขั้นสามนะครับอัพแค่ล้ออย่างเดียวดูดิโอ้โหเมื่อไหร่ที่ล้อเรานะครับเป็นรถเป็นล้อรถบิ๊กฟุตแล้วก็เป็นล้อวิบากเนี่ยผมบอกเลยว่าการเคลื่อนที่หรือว่าการที่เราจะโยกเยกนี่มันมีโอกาสน้อยนะครับเพราะว่าล้อเรายืดหยุ่นดูดิดูดิดูดิดูนะครับนะเออเอาดิโอ้โหมันทำให้รถเรานั้นไปได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็เร็วขึ้นด้วยดิชนแหลกเออโอ้โหโอ้โหมาดิชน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 โอ้โหไปได้ไกลกว่าเดิมอีกมึงเอ้ยเฮ้ยจะผ่านแล้ววะจะผ่านแล้วเร็วเข้าชนมันชนมันนี่ชนมันเลยชนมันนี่โอ้โหเอาเรื่อง มาแล้วต่อมาผมก็อัพความเร็วเพิ่มอีกนะครับโอ้โหตอนนี้ผมมีตังค์สิบล้านจากตอนแรกนะครับตังค์โคตรน้อยเลยเออมาคราวนี้ผมได้ความเร็วแล้วดูซิจะเป็นยังไงโอ้โหโอ้โหได้ความเร็วแล้วมึงเอ้ยไม่มีใครหยุดกูอยู่แล้วมึงบวกกับล้อมหาปลัยขั้นสามนะครับนะโอ้ล้อบิ๊กฟุตขนาดนี้ตัวฉันสามารถยืดหยุ่นได้นี่คือรถออปติมัสพราม เขาทำเสียงยังไงวะนะครับนะเห็นเขาทำเสียงตามนะครับตอนที่เออพวกหุ่นยนต์มันแปลงร่างนะครับเขาทำไง อย่างนี้ป่าวะไม่ไม่ไม่ได้จะใช่นะครับนะขับต่อไปขับต่อไปขับต่อไป ยูฮู โอ้ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมคิดว่าด่านนี้ผมชนะชัวร์ว่ะเนื่องจากผมเพิ่มความเร็วนะครับพอเพิ่มความเร็วเนี่ยอะไรก็เออดีขึ้นอย่างได้เห็นนะฮะเห็นได้ชัดเฮ้ยมาเร็วมาเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะผ่านแล้วอีกนิดเดียวจะผ่านแล้วน้ำมันจะเพิ่งหมดน้ำมันจะเพิ่งหมดน้ำมันจะเพิ่งหมด เอ้ยนิดเดียวเองปะโถเอ้ยมึงมาหมดเลยตรงนี้ว่าอย่างนี้ต้องจัด booster แล้วนะครับนะมาพร้อมเอาล่ะท่านผู้ชมมาดูนะครับ booster ของเราจะโหขนาดไหนไปโอ้โห นี่มัน booster นิวเคลียร์ชัดๆนะครับท่านผู้ชมโอ้โหรถกูกลายเป็นรถลอยได้อย่างแท้จริงตอนนี้นะครับกลายเป็นรถจรวดแล้วนะฮะเออมันใช้จรวดเลยนะครับคราวนี้เอามาขับเลยโอ้โหโคตรบ้าคลั่งอ๋อชนมันต่อไปพวกซอมบี้โง่แกไม่รู้หรอกตอนนี้แกกำลังอยู่กับรถที่เป็นจรวดได้ในเวลาเดียวกันนะครับนะทั้งบินได้ทั้งขับได้ทั้งขับบนพื้นก็ได้บนน้ำก็ได้ละมั้งกูก็ไม่รู้เหมือนกันที่รู้กูกูโคตรโหดตอนนี้โอ้รถจรวดมาทำอะไรแล้วแก เอาล่ะคราวนี้นะครับผมว่าผมผ่านว่ะผมผ่านไปด่านอื่นแน่ๆเลยว่ะไปเร็วไปเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไปไปไปจบนี่เฮ้ยต่อไปด่านปั๊มน้ำมันว่ะท่านผู้ชมเราผ่านแล้วนะครับหกล้านเจ็ดเอาดิเอาแล้วมาแล้วนะครับนะด่าน Exodus Drive นะครับนะเออ
เฮ้อเอาล่ะต่อมาด่านใหม่อย่างนั้นเหรอขอร้องหน่อยแล้วกันนี่มาแล้วเฮ้อนี่คือรถอวกาศเกรงใจเดี๋ยวนะไอ้พวกซอมบี้โง่ฮึบนี่พุ่งไปโอ้โห
ว้าวม่วนเว้ยเออเกมแม่งสนุกนะเนี่ยนะครับไปหาโหลดก็ได้นะครับมันเป็นเกมในมือถือน้องๆหลายคนน่าจะเคยเล่นกันแล้วแหละนะครับมันเป็นเกมเก่านะครับ
นี่นี่เหยียบหัวเลยเฮ้อเหยียบเข้าไปไอ้ซอมบี้อ้วนชนไปชนชนเออพวกแกไม่มีทางได้กินสมองฉันหรอกเฮ้อถึงแม้เป็นด่านใหม่ฉันก็ไม่เคยกลัวเว้ยเพราะตอนนี้ฉันจะกลับบ้านไปหาครอบครัวไปตบตูดลูกของฉันไปสั่งนั่งสอนสื่อลูกของฉันเขาพูดอะไรวะเนี่ยลิ้นพันกันไปหมดแล้วเอาล่ะท่านผู้ชมผมว่าถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะต้อง ซื้อใบเลื่อยสุดโหดนี่โอ้ย
นะครับเป็นหนามยักษ์นะครับคราวนี้แล้วก็ซื้อนี่อ้าว แม่งเอ้ยซื้อยังไม่ได้ขอใหม่ละกันนี่โอ้โหดูใบเลื่อยดูใบเลื่อยนะครับนะไม่ใช่ใบเลื่อยดิมันก็คือใบเลื่อยแหละแต่มันเป็นแบบว่าหมุนเป็นหนามอ่ะนะครับนี่นี่ชนเลยชนเลย no สน no care นะครับนะตัดทุกอย่างนะครับที่ขวางหน้า
ไป
ตูมแล้วก็ถังเทอร์โบไปด้วยไอ้ซอมไอ้ซอมบี้ไอ้ ไอ้ซอมบี้เจ้ากรรมนายเวรมันก็ยังตามผมได้อยู่นะครับนะขนาดผมเอาจรวดหนีห่างออกจากมันเนี่ยมันก็ยังตามผมได้นะครับแม่งบ้าบอมากเลย
แต่ผมบอกเลยว่ารถผมเร็วขึ้นเนื่องจากผมมีอาวุธที่อยู่ด้านหน้าของผมคือใบหนามเลือดสุดโหด
ชนแม่งขี้แตกไปเลย ชนแหลก
ชนแหลกชนแหลกนี่ชนแหลกชนแหลก
มาไกลแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไปเร็วไปเร็วอีกนิดเดียววู้ฮู้นี่ชนไอ้อ้วนก่อนส่งท้ายนะฮะ
เอาละท่านผู้ชมถึงเวลาแล้วนะครับนะตอนนี้ผมซื้ออาวุธปืนเต็ม max โอ้โหน้ำมันเต็ม max เจ็ตเต็ม max ล้อเต็ม max โอ้โหเอาละไม่มีอะไรขวางผมอยู่แล้วคราวนี้รอบเดียวจบเลยแล้วกันโอ้โหดูลูกกระสุนปืนนะครับนะยิงออกมาลูกมันเริ่มเลยดูโอ้โหนะครับตัวปืนดูดิ
นะครับอย่างกับปืนใหญ่อาร์เซนอลบ้าบอจริงๆ
นี่โอ้เอารับไปแล้วโอ้โห บอกเลยว่าวันนี้ฉันต้องกลับบ้านไปหาลูกให้ได้ลูกจ๋าเมียจ๋า โอ้โหพ่อมาแล้วจ้า บินไปไอ้ลูกพ่อบินไป จะถึงบ้านแล้วผมคิดถึงบ้านผมคิดถึงบ้าน
ไว้อะไรให้กับเจ้าข่อยด้วยครับ เขาไปไม่ถึงฝั่งฝัน น้ำมันหมด โดนซอมบี้แดก กูพูดไปงั้นแหละ เริ่มใหม่ก็ได้
ครอบครัวน่าจะงงหน้าดูว่าแบบว่าเฮ้ยพ่อทำไมพ่อขับจรวดมาวะเนี่ย
โอ้นี่ไม่ใช่จรวดลูกนี่ผ่าให้หมดผ่าให้หมดอีกนิดเดียวไปแล้วพุ่งไปพุ่งไป
โอ้ยเฮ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 ้ยผ่านแล้วนี่เรามาถึงแคมป์แล้วอีกนิดเดียวน้ำมันหมดหรือเปล่านะครับเอาละตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วนะฮะ
เฮ้ย
นะครับเราขึ้นเครื่องบินว่ะ Air Force นะครับท่านผู้ชม
วืบมาแล้ว
ใบพัดมาแล้วนะครับนะ
ตึ๊ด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 ตอนนี้ Air Force เริ่มทำงาน เออเราได้ช่วยผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายที่อยู่บนโลกใบนี้เพราะพวกเรากำลังจะไปย้ายถิ่นฐานเพื่อไปที่อื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้กูก็พากมั่วเหมือนกัน
เอาแล้วเว้ย นะครับ แล้วในเครื่องบินนั้นมีใครเฮ้ย เอามีซอมบี้พอดี เอาจบแล้วนะครับนะปรากฏว่าเครื่องบินนั้นซอมบี้ขับหรือไงวะ หรือว่าเครื่องบินมีซอมบี้อยู่หรือยังไงนะครับรอต่อกันได้เลยนะฮะท่านผู้ชมผมทำจบไปได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามวันนะฮะถ้าเราอยากเล่นต่อนะครับให้ไปต่อใน Earn to Die สองนะฮะเออซึ่งผมโหลดไว้แล้วเดี๋ยวผมจะเล่นต่อแล้วกันนะฮะแต่ยังไม่ใช่วันนี้นะครับต้องบอกก่อนไม่ใช่วันนี้นะเออเอาล่ะมาดูนะครับนะเนื่องจากตะกี้นะครับมันมีโหมดแคมเปญกับโหมด แชมเปี้ยนชิพบอกคืออะไรวะแล้วโหมดฮาโลวีนคืออะไรวะเนี่ยอ่ะลองดูดิโหมดฮาโลวีนอ่ะลองเล่นสักด่านหนึ่งละกันเอาเป็นด่านอ่ะด่านนี้ละกันคืออะไรคืออะไรเราต้องทำอะไรอ่ะเล่นรถที่แรงที่สุดของเราละกันนะฮะ อ่ะเราจะลองขับไปดูคืออะไรอ่ะจึ๊บนี่อุ้ยนะครับตะกี้มีค้างคาวด้วยอ๋อเราต้องทำลายฟักทองเหรอเอา นะฮะนี่ต้องทำลายฟักทองให้ครบยี่สิบหกอันอ๋อ มันจะเป็นภารกิจไปนะครับนะถ้าเราพังฟักทองครบยี่สิบหกอันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะนะฮะอ่ะ อ้าวยังไงกูขับมาเลยแล้วนะครับเนื่องจากรถกูบินได้นะครับโทษทีนะครับเออเอาโอ้กูขับมาเลยแล้วนะครับนะโอ้พุ่งทีแม่งเกือบถึงฝั่งนะครับเกือบถึง เกือบถึงเส้นชัยเลยดูดิ ในแมปนี้นะครับมีค้างคาวด้วยแต่เราทำอะไรมันไม่ได้แค่นั้นเองฮะแต่ที่น่าสนใจเนี่ยคือผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติผมเล่นด่านที่แบบจุดเริ่มต้นเลยนะด่านจุดเริ่มต้นเลยแล้วผมไปเล่นรถที่แรงที่สุดของผมจะเป็นยังไงวะได้ไหมนะครับอ้าวไม่ได้ว่ะมันให้เราเล่นแค่คันที่เราจากมานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชมแต่เราสามารถเล่นแบบอันนี้ได้อยู่นี่หว่านะครับเล่นแบบฮาโลวีนได้อยู่นี่หว่าดูดินะครับนะรถที่แรงที่สุดนะครับไปเล่นด่านที่กากที่สุดดูดิโอ้โห ดูเลยรถผมลอยฟ้านะผู้ชมดู ดูแป๊บเดียวแม่งจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วนะครับดูดิโอ้โหนะครับ <laughs> นี่มันแบบบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้โหจอดแทบไม่ทันนะครับรถ <laughs> ผ่านโคตรง่าย แล้วไหนลองเอา map ที่ยากที่สุดนะครับเจอรถที่ง่ายที่สุดดูดิเป็นไงวะนะครับ
map ที่ยากที่สุดสวัสดีครับผมชีวิตคันที่โรสครับคันที่โรนี่ลูกซองยิงไปนะครับนะ
Take me home โอ้กล่องนั้นมันผ่านยากจริงๆโอ้มันมีซอมบี้เกาะหลังฉันไอ้คอยช่วยด้วยโอ้ซอมบี้มันเกาะฉันนะครับโอ้โหรถแม่งโคตรกากนะครับนะโอ้โหดูซอมบี้ตัวใหญ่นะฮะเอาเอากันเข้าไป อ้าวนะครับนะกล่องแค่นี้ก็ผ่านไม่ได้ดิต้องใช้พัดลมโอ้โหแม่งยังใช้พัดลมอยู่เลยโคตรเชยนะครับโอ้โห จบนะครับกูแพ้ตั้งแต่ต้นทางแล้วเลยไงวะเนี่ย อ่ะท่านผู้ชมเอาเป็นว่า Earn to Die นะครับภาคแรกจบกันไปเท่านี้นะครับนะเราก็จะได้เห็นนะครับว่าตัวเรานั้นไม่ได้กลับไปหาลูกเมียจริงๆนะครับนะกำลังจะขึ้น เครื่องบิน เพื่อไปหาจุดปลอดภัยหรือว่า safe zone อะไรบางอย่างแต่ที่ไหนได้นะครับในเครื่องบินนั้นดันมีซอมบี้อยู่เออก็ต้องรอติดตามกันต่อใน อี พี ที่ สองนะครับเอ้ยไม่ใช่ภาคสองนะฮะใน Earn to Die สองนะครับกูไม่รู้จะพูดสองบ้าหลายๆครั้งนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละบาย
สมอง สมอง